ไปไหม
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไปไหมโอ้เก่งจังเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
อ่า
บ๊ายบาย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 
อ่า อ่า อ่า
ไปว่ายน้ำปะ
เออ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  tag team tag team
เออเด็กดีเด็กดี
tag team tag team
อะไรดีได้ดีมามา
เออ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 ห่าวอะไร
high five หน่อย high five high five
ซื้อไรซื้อไรโอ้
เอา high five high five มา
ยโอ้ยโอ้ย
high five
เออ
นี่อะไรดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้สวยไหม
ดอกไม
ดอกไม้สว้ ย โอ้ดอกไม้สวยสวยไหมไปเก็บดอกไม้กัน
อืม อาสมอยู่บางโคงกลาง
เห็นไหม ดอกไม้สวย
เออเน็บหู
เก่งจังเลยเก่งจังเลย เอาไหนลูก
เออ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 
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
อ่ะอ่ะจะเน็บหูให้นะอ่ะอ่ะ
เอาใส่
เออเออเออ
โอ้เก่งจังเลย
เออ
ดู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 ดิดูดิใส่เอาใส่ให้น้องดีกว่าเอาใส่ให้น้องดีกว่า
ความฉลาดของเขาพี่น้องเอ้ย
ใส่ให้น้องนะ โอ้ยสวยจังเลย
อ่ะ
โอ้ยใส่ให้หน่อยกันมาใส่ เก่งจังเลย
เน็บหู
เออ
เออน่ะเออ
โอ้
เออ
มามาป้าใส่ให้ ป้าใส่ให้น้อง
ไปได้ขวดน้ำไหมเพื่อนไหนลูก
เอาไหน
อ๋อจะใส่ให้ยายมา
เอาไหนคะเอาใส่ให้เอาไปใส่ให้ยายไปใส่ให้ยาย
ใส่ให้ยายโอเค
ไปใส่ให้คุณยายปะ ใส่คุณยายนะ
อืม อ่ะ ยายใส่
สวย
อ่ะอ่ะใส่ข้างนี้ใส่ข้างนี้โอเค ฮึบโอเค
โอ้ย
เออ
อันไหนลูกอันไหนอันไหนเอาไหนคะเอาไหนคะ เออเอาโปรเขียนกันมาแล้วเอามา
ชนะเลยไม่อยากกลับเลย <laughs> เล่นกับเด็กหน่อย
เอาเอาเขียน
เออเขียน
เอาเอาเอา สวยสวยไหมเขียนสวยนะสวยอันนี้อะไรสวยอันนี้อันนี้อันนี้ อันนั้นไม่ได้
เขียนดีๆเดี๋ยวนี้
ขีดหน่อยขีดเลยสวยสวยไหมสวย
นี่ เออสวย
สวย
เอ๊ะเอ๊ะเอาดอกไม้มาให้ยาย เอ
สวยไหมเขียนสวยนี่อะไรร้องได้ใช่ไหมร้อง
อ ขอบคุณค่ะ
ไก่
ไหนดอกไม้เหน็บหูยายเอาเหน็บหู
ไก่ โอ้โนโนอันนี้ไม่ได้
อืม
เขียนนะเขียนมา
ดอกไม้เหน็บหูหน่อย
นี่
อืม
สวยไหมสวยสวยเอาสวยอันนี้สวยไก่
ใจ
เลขออกอะไรลูก
ใจ
เลขออกอะไรเขียนอะไรเขียนอะไรลูก
เออ ดูคนนั้นชอบเขียน
เขียนเลข เขียนเลขอะไรเอาสวย
เออจ้า อยู่คุยวันดีจ้าแบบเออแบบเออแบบท่อมโตนนะเออเฮ็ดแบบโอ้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 
ขอหน่อยนะเดี๋ยวนะ
ยแบบเออเออเออ
เอาเนี่ยอันนี้อันหน้านี้หน้านี้ได้หน้านี้ได้ลูก
อ่ะอ่ะ อ่ะเออเออเซ็นเซ็นแทนแม่
สวย เจนเจนแท้น
โอ ยโอ้โอ้โอ้ยมันเกี่ยวเบิ้ง
อันไหนอันไหนอันไหนคะเอาไหนคะ
อืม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  อืมอืมเออเออเออ
สวยอันนี้น้องอันนี้น้องน้องนะ
เออ เออ
นี่น้องค่ะ
เออเออเออ
น้องอันนี้น้องอุ้ย อันนี้อะไรเอ่ย
อืม
อุ้ย
มีคนโทรเข้า
มีคนโทรเข้าแล้ว ว้ายเดี๋ยวคนโทรเข้าแล้วนะ เดี๋ยวป้าจันต้องไปแล้วนะ
โอ้ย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 มุนอ้ายไปเบิดเลย
เอาเซ็นหน่อยเซ็นแทนป๊าป๊านี่นี่นี่เซ็นตรงนี้เซ็นแทนป๊าป๊า เซ็นแทนป๊าป๊าตรงนี้ โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้อันนี้ได้อันนี้ อันนี้ได้เออเอาเอาเอา
เซ็นเซ็นโอ้ยลายเซ็นโอ้ยลายเซ็นหมอเพชรหมอเพชร
อันไหนอันไหนเอาไหนลูก โอ้พอแล้วมาขอ ขอนะ ขอนะไอ้ยายเออเอาเอาเอา
เออคนคนนี้บ่กล้าแย่งเลย
คนนี้ไม่กล้าใช่ไหม
เออคนนี้จะบ่กล้าแย่ง
โอ้โอ้ โอ้โอ้เอาไหนลูกเอาไหนคะ พอแล้วนะ พอแล้วนะ
ไปบ๊ายบาย
เอาเอา
เอาปากกามาให้นะจอมเร็ว เออปากกามา
โอ้
เซ็นอีกแล้ว
มาขอ ขอนะขอนะขอได้ไหมอู้ดูมือดูมือดิเอามือไปให้คุณยายดูเอามือไปให้คุณยายดู
เออ เออ จับมือเพื่อน เพื่อน
นะ
ไหนไหนอะไรลูกไหนอะไรคะ
บ๊ายบาย
ไหน
บ๊ายบายก่อน
อย่าเขียนตัวเองอย่าเขียนตัวเอง
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขอขอได้ไหม
เออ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 คนนี้อย่าเขียน
โอ้โอ้ไม่ยอมเออเอาไม่ยอมอ่ะเขียน
เออมือมือขอดูมือหน่อยเออเออมือ
เอาไหนลูกเอาไหนเอาไหน
ขอดูมือหน่อย
อันนี้เอาไม่เอาโอ้จะเขียนเขียนลนกัน
เออเขียนเอออยากเขียนแต่มันมีปากกาเล่มเดียววันนี้
เอาแบ่งกันเอาแบ่ง
เออเออนี่แม่อันนี้ก็ขั้นเขียวเฮ็ด
ตกเลยมาเอา
อืมไหนลูกไหนอืมไหน
อุ้ยขอบคุณ
ว้ายมีปากกาด้วย
ขอบคุณค่ะ
ปากกาอยู่ที่มือเฮ้ย เออเออ
โอเค
เออ
มา
เออ
พอแล้วมั้งพอแล้วมั้งเซ็นแทนป๊าป๊าพอแล้ว
เออ เออพอแล้วพอแล้วเต็มหน้ากระดาษแล้ว
เอามือไปให้ยายดู เนี่ยน้องเพชรน้องเพชรน้องพลอยเอาเอามือไปให้ยายดูมามือมือดำปิ๊ดปี
ไหน ไหนมือ โอ้ no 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 ไหนมือดูสิ แบะมือออกแบะมือออก นี่แบะมือออกดิแบะมือ โอเค ตา ไม่เป่าว่าง
เปล่าให้พร้อม
ว่าง ว่าง
ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะเอาสวัสดีจ้าก่อน
แท็กมือแท็กมือ
แท็กมือแท็กทีมแท็กทีมอ๋อมือมือเปื้อน
พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้เล่นใหม่โอเคไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาให้เล่นใหม่มาป้าขอมา คือ โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรให้เลยก็ได้เนาะ อ๋อเอาให้แล้วมา มาขอขอนะคะ
อืม
ขอเออขออันนี้ก็ขอ
ขอ
โอ้โอ้ไม่แย่งไม่แย่งไม่แย่งเดี๋ยวป้ามาให้ใหม่เอาไหม
อ่าอ่าเอาขายฉันส่งโอ้
โอ้ โอ้
no no ไม่ให้
โนนะ
เออไหนไหนไหน
โอ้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 ปิดแล้วนะ
ไหนยายดูสิ
ไม่ออกแล้ว
โอเค
ไม่ออกแล้วค่ะไม่ออก
อ๋ออ๋ออ๋อไปไหนไปไหนโอ้ยโอ้ยยายนั่งลง อืมจะให้ยายทำยังไงอ๋อ
อุ้ยไม่เอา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 ดูมือดูมือไปให้ยายดูเอามือ
นั่งอืมอืม อ๋อมือ
อู้เลือดออก
มือเป็นไรลูกอืมไหนดู
ไปให้ยายดูนะ
ดูมือสิ
ไปให้ยายดูปะ
อืม
คือดำปิ๊ดปิ๊ด
เดี๋ยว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  ติดไว้ก่อน
เอาเมลอนไปเอาเมลอนให้ดูหน่อยเร็วโอ้ย
เอลอนเมลอนเมลอนเมลอนเอลอนเอลอน
แล้วมา มายายขอป้าขอมา
อืม
ไม่ยอมไม่ยอมเอามาเอามาเซ็นเซ็นเซ็น นี่มาเซ็นมาแล้วมา
อืมอืม
อืมเรียบร้อยเรียบร้อยค่ะ
อืมอืม อืม
เรียบร้อยแล้วพอแล้วอุ้ยมือดำปิ๊ดปีนี่นี่มือดำปิ๊ดปี
อืม
อืม
ผู้ใดเข้ามาบ่ได้บอกง่ายเลยบาทนี้เบิ่งเอารถ
อะไรนะอะไรนะคะ มือมือดำมือดำไปล้างมือดีกว่าป่ะเดี๋ยวป๊าป๊ามาป๊าป๊าดุนะเออป๊าป๊าดุนะ
อืม
เออป๊าป๊ายังไม่มาโอ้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 
โอ้ยโอ้ย no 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 หน้าต่อไป no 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 no
อันนี้ไม่มีเด็กมาไม่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
ดึงเด้ดึงเลยเด้ดึงเลยเด้ดึงเลยเด้
ปิดนะปิดนะปิดนะ
ปิดปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะ
ป้าปิด ปิดดีกว่า นี่
ไม่ธรรมดาค่ะสองคนนี้
ปิดแล้วไม่ได้แล้วไปก่อนนะ เอาย่อมย่อมย่อม
บายบาย
เฮ้ยอะไรเอ่ยรูเนี่ยรู ไป bye bye ไป bye bye ดีกว่าไป
สวัสดีค่ะก่อน จ้าสวัสดีนะจอมก่อนสวัสดีค่ะ
นี่หายแล้ว
มาเข้าไปในนั้นเลย โอเค
อืมโบเบแล้วโบเบ โบเบไม่มีโบเบ
เออโบเบ
bye bye
โบเบ
โบเบแล้วค่ะ แต่เป็นเงินเจนด้วยมันเจน ซ่อนดีกว่า อุ้ยเป็นอะไรอ่ะ ไม่ได้คุณ
ยายเรียกยายก่อน
คุณยายคุณยาย
ยาย
คุณยายคุณยาย
เออ
คุณยาย
ตื่นได้ละ เออยาย
ไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ไป
โอเคปิดให้แม่ด้วยปิดให้หน่อยค่ะ โอเคปิดเลยโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายส่งจูบด้วยอะเด็ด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  เมลอนส่ง เออเออ ไหน
ไม่ออกมานะ
นู่นไงนู่นไงบ๊ายบายนู่นไงนั่นน่ะบ๊ายบายบ๊ายบายไปไปบ๊ายบายเลยลูกไป อะไรอะไรอะไร ใจ ไปเก็บเลยไปเก็บเลยไปไปเก็บดอกไม้เด้อ อืม
ไปไปหาคุณยายเลยก่อนไป
ฮึบมาลูกมา
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะหรือยัง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆ อ๋ออ๋อ
ไปแล้วจ้ะแม่สวัสดีค่ะ
อ๋อ ไปเลยสวัสดีค่ะเห็นไหมสวัสดีค่ะก่อนเอ้ย
สวัสดีค่ะ
เอ้ยโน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 หนูสวัสดีเออสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ยอยากอุ้มทั้งสองไม่ได้เลยค่ะ
ป้าพามาเล่นน้ำนะ
ไป จ้า เดี๋ยวยายพาไปเล่นน้ำกันแล้วมาเก็บดอกไม้ เก็บดอกไม้ดีกว่าลูกไป เก็บดอกไม้นะ ดอกไม้ร่วงเต็มเลย ดอกไม้ร่วงเต็มเลย
ปล่อยได้ไงปล่อยปล่อย
อืม
ปล่อยได้ไงนะ
นี่อ่ะลูกอ่ะ
นั่นนั่นนั่น ดอกไม้
ดอกไม้ คู่กับคนช่วย นู่น ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย